Thưa quý vị, mâu thuẫn biên giới Thái Lan và Campuchia tiếp tục diễn biến căng.
คอมเมนต์ชาวเวียดนามเป็นเอกฉันท์สนับสนุนคนไทยให้จัดการขั้นเด็ดขาดกับประเทศเนรคุณแบบเขมรไปเลย โดย บี บี ซี เวียดนามสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดออกมานะคะทำเอาชาวเวียดนามคอมเมนต์เดือดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยู่ทีมประเทศไทย บี บี ซี เวียดนามได้วิเคราะห์สถานการณ์ไทยเขมรว่าเมื่อไม่นานมานี้เกิดความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณสามเหลี่ยมมรกตจุดบรรจบของไทย ลาวและกัมพูชา ซึ่งยังไม่มีการปักปันเขตแดนชัดเจน ทำให้ทั้งสองฝ่ายส่งกำลังทหารเข้าพื้นที่ โดยพื้นที่นี้ถือว่าอ่อนไหว เพราะยังมีข้อพิพาทเรื่องอธิปไตยซ้อนทับกันอยู่ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรยืนยันว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวกับฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาไม่ส่งผลต่อผลประโยชน์ของชาติ ในขณะที่นักวิเคราะห์ก็มองว่าฝ่ายกัมพูชาเองก็เผชิญแรงกดดันจากฝ่ายค้าน ซึ่งมักกล่าวหาว่าครอบครัวฮุนยอมเวียดนามมากจนเกินไป ดังนั้นการแสดงท่าทีแข็งกร้าวกับประเทศไทย จึงเป็นวิธีพิสูจน์จุดยืนของผู้นำใหม่อย่างฮุนมาเน็ต และแสดงความสามารถในการปกป้องอธิปไตย โดยไม่อยู่ใต้เงาของพ่ออีกต่อไป ในไทยความสัมพันธ์ระหว่างอดีตนายกทักษิณชินวัตรกับตระกูลฮุนก็ถูกฝ่ายอนุรักษ์นิยมใช้โจมตีว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อน และเคยนำไปสู่ความขัดแย้งชายแดนเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ซึ่งมีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย ประเด็นชายแดนนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ พรมแดนไทยกัมพูชายาวกว่า แปดร้อย กิโลเมตร มีหลายพื้นที่ที่ยังไม่มีการแบ่งเขตที่ชัดเจน ทั้งบนบกและในทะเล ปัญหานี้มีต้นตอมาจากประเทศฝรั่งเศส โดยในยุคอาณานิคมที่เขมรเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ได้มาทำสนธิสัญญาเอาไว้กับสยาม แต่เส้นเขตแดนหลายจุดได้เลือนหายไป หรือเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาความจริงก็คือพรมแดนที่เป็นข้อพิพาทนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่ต้น แต่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการล่าอาณานิคม และการวาดแผนที่ในอดีตที่ไม่ได้คำนึงถึงชีวิตผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อย่างแท้จริง ความพยายามทางการทูตช่วยได้เพียงแค่ควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ความตึงเครียดบานปลายเป็นความขัดแย้งทางทหาร หากต้องการสันติภาพที่มั่นคงและยั่งยืนทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องมีมาตรการในเชิงโครงสร้าง เช่นการทำสนธิสัญญาเขตแดนที่กำหนดอาณาเขตอย่างชัดเจน และกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวเวียดนามต่างออกมาบอกว่าพวกเราขอสนับสนุนและอยู่ข้างประเทศไทย อย่างคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าสนับสนุนประเทศไทย เวียดนามรักประเทศไทย กัมพูชาเป็นคนสองหน้า ฉันสนับสนุนประเทศไทย คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า สนับสนุนประเทศไทย ช่วยสอนให้เขมรรู้รสชาติของการไม่รู้จักบุญคุณคนด้วยนะ หลายคอมเมนต์ก็พูดว่าเขมรเป็นพวกอกตัญญู อย่างเช่นคอมเมนต์นี้เขมรมันอกตัญญูเวียดนาม ปีที่แล้วก็ทะเลาะกับลาว ปีนี้ยังจะมาหาเรื่องกับไทยอีก ฮ่าฮ่าฮ่า คนแบบนี้มันไม่ดีเลย แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาสนับสนุนว่า ใช่ใช่ใช่เขมรมันชอบสร้างปัญหาให้กับเพื่อนบ้านตลอดเวลาเลย คอมเมนต์นี้ก็มาเสริมว่า จีนก็บอกเหมือนกับพวกเรานี่แหละ ว่าเขมรเนี่ยมันเนรคุณ หรือคอมเมนต์นี้ก็พูดว่า พวกเขมรมันเนรคุณ และก็ทรยศ ถูกคนทั้งโลกทั้งเหยียดหยามและเหยียดย่ำ นี่ก็คือผลลัพธ์ของคนเนรคุณและทรยศต่อเพื่อน และก็พี่น้องของตนแบบนี้แหละ บางคอมเมนต์ก็ยุให้ไทยจัดการเขมรและเอาดินแดนที่เสียไปคืนมาซะเลย อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ที่ว่ากองทัพกัมพูชาอ่อนแอเกินไป อ่อนแอกว่ากองทัพไทยมาก ประเทศไทยควรจะเอาดินแดนที่สูญเสียกลับคืนมานะ ฉันสนับสนุนประเทศไทย หรือคอมเมนต์นี้ก็เชียร์ว่าไทยต้องบุกกัมพูชาเลยนะ ฉันสนับสนุนไทยแลนด์จริงๆเลย หรือคนนี้ก็เกลียดเขมรจนถึงขนาดไม่อยากได้ยินชื่อประเทศกันเลยทีเดียว บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันหาเรื่องเขาไปทั่ว ตอนนี้มาไทยไม่นานเดี๋ยวก็มาหาเรื่องเวียดนามแหละ เพราะมันมีจีนหนุนหลังไง ไม่งั้นคงไม่กล้าทำแบบนี้กับไทยแน่ๆ ชาวไทยของเรานะคะ ก็เข้าไปขอบคุณคอมเมนต์เวียดนาม คนเวียดนามก็มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม บางก็บอกว่าเวียดนามเราจะไม่ช่วยเหลือไอ้คนเนรคุณแบบนี้หรอก บางคอมเมนต์ก็เข้ามาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะพี่ชาย ไม่มีประเทศอาเซียนเข้าร่วมกับเขมรหรอก ทั้งอินโด มาเล สิงคโปร์ หรือแม้แต่กระทั่งเวียดนามของเราก็ไม่เอามันหรอก คอมเมนต์แนวนี้ก็มีนะคะว่า ผมเป็นทหารผ่านศึกที่สนับสนุนประเทศไทย ถ้าประเทศไทยต้องการผม ผมจะเรียกทหาร ห้าพัน นายมาสนับสนุนประเทศไทย ไม่รู้ว่าเป็นมุกหรือเปล่า แต่ก็ทำให้ใจฟูได้เลยเหมือนกันนะคะ และคอมเมนต์อีกมากมายเลยนะคะ ที่เป็นเอกฉันท์พร้อมใจกันแอนตี้เขมรอย่างพร้อมเพรียง ทั้งเหน็บแบบเจ็บๆคันๆ ส่วนใหญ่จะมองว่าประเทศเขมรเป็นประเทศที่เนรคุณ เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามยังรู้นิสัยแบบถ่องแท้เช่นนี้ แต่ทำไมทำไมฝ่ายบริหารของไทยเราถึงดูเกรงอกเกรงใจเพื่อนแบบนี้ซะเหลือเกินนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมและให้กำลังใจในเพจ บี บี ซี เวียดนามได้ อาจจะนำข่าวและคอมเมนต์จากทั่วโลกมาสรุปเอาไว้ในช่อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ mamia สี่จุดศูนย์ ด้วยนะคะ